หลังจากคลิปที่แล้วเราเมาท์มอยกันเรื่องออฟฟิศในฝันกันว่าคุณเป็นพนักงานสายไหน คลิปนี้เราจะมาเมาท์กันว่า สิ่งที่ไม่ควรเอาเข้ามาในออฟฟิศ
ไม่ควรเอามาออฟฟิศนะครับ ไพ่ครับไพ่ครับ เห็นเมื่อไหร่ออฟฟิศแล้ว มีไพ่เมื่อไหร่กลับเช้าทุกวงเลยกลับเช้าทุกวงเลย ห้ามเอาไพ่มาออฟฟิศครับ
ผมว่าออฟฟิศนี้ไม่ควรเอาความมั่นใจมาครับ เพราะมันไม่มีใครควรจะมั่นใจไปกว่าผม
จริงเปล่า
เรื่องมั่นใจผมเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วครับ ไม่งั้นไม่อยู่รอดมาถึงทุกวันนี้หรอก
ไม่ควรนำมาในออฟฟิศก็คือปลาร้าปลาร้าเอามาทำไมปลาร้า เพราะว่าบางคนก็ไม่กินปลาร้าแต่จริงๆเรากินนะแต่เราคิดว่าไม่ควรเอาปลาร้ามาออฟฟิศเพราะว่ามันเหม็น
แต่ออฟฟิศนี้มี อยากจะให้คนที่ดูอยู่ได้กลิ่นเหลือเกิน
เละไปหน่อยครับ
นี่ขนาดเละนะพี่เผือก พี่จะกินทุเรียนในออฟฟิศไม่ได้ แต่คนที่รับภาระเยอะสุดไม่ใช่ใคร น้องมุกดานั่นเอง
แค่พันผ่านยังต้องหลับตา แบบ โอ้ มันสุดยอดมาก หนูก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรอกพี่ หนูกั้นหายใจด้วยซีนนั้นนะถ้ามองดีๆอ่ะหนูก็แบบพยายาม พี่เผือกอย่าหันมาทางหนูอย่าหันมาทางเอ้าเมษาโอ้โห กำลังไม่ต้องกินทุเรียนแล้วมาพูดใส่หน้าหนู
มันการแสดงเรา บ่นไม่ได้อยู่แล้ว กินเปลือกยังได้เลย กินเปลือกยังได้เลย
จ้า พี่เผือก ถ้าจะกินทุเรียนและกลิ่นหึงทั้งออฟฟิศขนาดนี้ ใครจะทนได้ ว่าแต่คุณผู้ชมล่ะ มีประสบการณ์เรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง มาเมาส์มาแชร์กันที่เพจ Facebook บอสฉันขยันเชือด 28 มกราคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์